มอยเจอร์ทั้ง สาม เนื้อนี้เหมาะกับใครบ้างและจะเลือกใช้ยังไงวันนี้พี่ฝุ่งมาอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยครับ เนื้อแบบแรกเนี่ยนะครับมันเป็นเนื้อที่เบาที่สุดนะเน้นน้ำมันเข้าไปข้างในนะฮะเคลือบผิวนิดเดียวเหมาะกับคนที่เป็นสิวอยู่สิวเกิน ห้า เม็ดไม่ว่าคุณจะเป็นผิวแห้งหรือผิวมันสิวบริเวณหน้าผากสิวบริเวณแก้มสิวที่กรอบหน้าสิวฮอร์โมนสิวนอนดึกสิววัยรุ่นสิวอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีสิวเยอะอยู่เนี่ยการใช้ moisture แบบนี้ข้อดีคือมันจะไม่ปิดเคลือบหัวสิวเกินไป แต่คุณยังได้ความชุ่มชื้นอยู่เพราะฉะนั้นสิวจะระบายได้ดีเหมาะมากๆครับส่วนเนื้อแบบที่สองเนี่ยนะฮะเน้นการให้น้ำมันเข้าไปข้างในก็จริงแต่ยังเหลือเคลือบข้างนอกอยู่แบบนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งแต่ไม่ได้ถึงกับลอกเป็นขุยมีสิวได้บ้างนะฮะเม็ดสองเม็ดเลือกใช้เนื้อแบบนี้จะสมดุลดีมากๆนะฮะ balance ผิวจะดีได้ทั้งน้ำมันข้างในแล้วก็มีความ glow ไม่แห้งตึงที่ผิวภายนอกด้วยครับส่วนเนื้อแบบที่สามเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่หน้าแห้งมากถึงกับลอกเป็นขุยเลยก็ได้หลังล้างหน้าตึงมีฝ้ากระจุดด่างดำที่อยากจะเอาออกการให้ความชุ่มชื้นเยอะๆเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเก่าผลัดตัวออกพวกเม็ดสีต่างๆก็จะระบายออกดีแต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวเยอะอยู่นะครับคุณลองสังเกตดูสีของ moisture แบบนี้สิฮะสีจะขาวทึบนั่นหมายความว่าปริมาณไขมันเนี่ยมากที่สุดใน moisture ทั้งสามเนื้อครับผมและเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า moisture แต่ละสามสูตรเนี่ยความชุ่มชื้นปริมาณไขมันเนี่ยมันต่างกันจริงไหมพี่ฝุ่งก็จะลองทาเนื้อนะ Light Rich แล้วก็ Extra Rich ลงบนแขนนะครับปริมาณที่ใช้นะครับก็ใส่ไปเท่าๆกันแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้นิ้วเกี่ยนะครับ และก็จะปล่อยให้แห้งเองนะครับแล้วผมก็จะใช้เครื่องนี้นะครับวัดปริมาณน้ำแล้วก็น้ำมันที่ได้หลังจากทานะครับมาเลยเริ่มจาก Light Emulsion ก่อนครับ น้ำเนี่ยชุ่มชื้นดีนะฮะเจ็ดสิบเจ็ดน้ำมันยี่สิบเก้าค่อนข้างน้อยเห็นไหมฮะตามที่ผมออกแบบไว้ในสูตรเลยก็คือปริมาณไขมันเนี่ยน้อยมาดูตัวที่สองครับ Rich Emulsion นะครับ สาม สอง หนึ่งนี่เป็นไงฮะน้ำพอๆกันนะฮะเจ็ดสิบนะฮะแล้วก็น้ำมันเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่สิบสามเห็นไหมฮะใครผิวแห้งสูตรนี้เหมาะครับผมส่วนตัวสุดท้ายครับ Extra Rich ไปกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ฮะค่าที่ได้ออกมาเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ห้าสิบแปด นะฮะเห็นไหมฮะน้ำมันจาก ยี่สิบเก้า สี่สิบสาม แล้วก็ ห้าสิบแปด สามสูตรนี้นะฮะเหมาะสำหรับผิวสามประเภทอย่างที่ผมบอกไปใครอยากรู้เพิ่มเติมลองเล่ามาให้ผมฟังฮะว่าผิวคุณเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมช่วยเลือกสูตรให้ครับ